สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ M&J Garden นะคะตอนนี้เข้ามาที่แปลงสนฉัตรไม่ได้โฆษณามาตั้งนานต้นใหญ่มากกว่าเดิมนะคะแต่ราคาเราลดลงค่ะเห็นไหมคะคุณลูกค้าดูต้นสิคะ จำนวนเราเยอะมากเลยค่ะต้นสูงมากเลยนะคะ เป็นพันธุ์ฮาวายนะคะนำเข้าจากอเมริกาค่ะ เห็นไหมคะเรามีจำนวนเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นลูกกล้าต้นเล็กๆนะคะ อันนี้ก็ที่ลงถุงแล้ว เราขายราคาถูกนะคะคุณลูกค้าคะ เข้ามาชมได้นะคะ ต้นไม้เรามีจำนวนเยอะนะคะ นี่ก็อยู่ในแปลงยังไม่ได้ลงถุงค่ะ นี่ก็ลงถุงให้หมดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ความสูงเราก็10 เซนขึ้นไปนะคะ เห็นไหมคะคุณลูกค้าจำนวนเราได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่อุดหนุนกันตลอดมาค่ะ